อ่าพี่คชาครับ ผมอยากจะได้ badge สุดหายาก Clear the Ghost Town โดยที่ไม่ต้องเติม
Robux
พี่พอจะมีวิธีแนะนำผมบ้างหรือเปล่าครับ
No.
No.
<laughs> ล้อเล่นจริงๆยังมีอยู่หนึ่งวิธี ใช่แล้วคุณไม่ได้หูฝาดไปเจ้าพวกเด็กหน่อย วันนี้ใน A Dusty Trip ตัวผมนั้นจะลองเคลียร์ Ghost Town โดยที่ไม่ต้องใช้อาวุธ Robux ในการฆ่าล้างผลาญซอมบี้แบบขี้โกงแหมว่าแล้วก็เริ่มกันเลย แต่พี่ครับ พี่ใช้รถเติม พี่มันขี้โกง เดี๋ยวเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า ผมแค่บอกว่าผมจะไม่ใช้อาวุธที่มันเติม แต่ตัวผมนั้นยังจะใช้รถเติมอยู่ คือไม่ใช่อะไรคุณผู้ชม ผมอยากจะได้รถที่มันเร็วๆเนี่ยครับผมไม่อยากใช้รถแบบกระโปกกระโปกพวกนี้เพราะมันช้า แล้วเมื่อไหร่มันจะถึง จริงปะเพราะฉะนั้นหน้าที่นะครับในการเดินทางตั้งแต่ศูนย์จนถึงกิโลที่ ยี่สิบห้า คุณนั้นจะต้องลุยเอง ผมช่วยคุณไม่ได้ ฮ่าฮ่าเด็กหน่อย ฮ่าฮ่า เออผมไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับ ผมได้ยินมาว่าคนสร้างเขานั้นได้ทำการ buff รถคันนี้ ให้แดกน้ำมันน้อยลง ไม่รู้จริงเท็จแค่ไหน เดี๋ยวผมจะต้องเอาเขาไป test drive ดูก่อน ว่ามันประหยัดน้ำมันขึ้นจริงหรือเปล่า เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาฟังแผนของผมนะครับ ในการเคลียร์ Ghost Town กันณกิโลที่ ยี่สิบห้า อย่างแรกเลยสิ่งที่คุณต้องตามหานะครับ คือตามหาโบสถ์ให้เจอเว้ย พอผมพูดแค่นี้หลายคนน่าจะรู้แล้วนะครับ ว่าผมนั้นกำลังตามหาอะไรอยู่ ใช่แล้วเรากำลังตามหา shop นะครับ ไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนคิดกัน ฮ่าฮ่า ผมล้อเล่นที่ผมมาที่ shop แห่งนี้ไม่ใช่อะไรเลยนะ ผมตั้งใจที่อยากจะมาลองครับผม Rocket Engine เพราะว่า part ที่แล้ว ผมไม่รู้วิธีการใช้มันไง แต่ part นี้ผมรู้วิธีการใช้มันแล้ว นุ่มหน่อย Rocket Engine นะครับ จะประกอบไปด้วย สอง ส่วน ส่วนแรกคือส่วนของ Engine ที่เรานั้นจะต้องเอาไปแปะบนรถ เพื่อเพิ่มความเร็ว นึกออกไหม มันแปะยังไงวะ กูแปะไม่เป็นว่ะ งั้นแปะตรงนี้แล้วกันนะครับ โอเค ดูสวยงามแล้ว และสิ่งที่คุณขาดไปไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสวิตช์ของมัน ซึ่งสวิตช์ผมจะเอาวางไว้ตรงด้านข้างแล้วกัน นี่เห็นไหม อยู่ตรงด้านข้างตรงนี้ <laughs> เปิดปิดง่าย โอ้ my god เอาละตอนนี้เริ่มมืดแล้วนะครับ ถ้าเกิดคุณนั้นอยากจะใช้ Rocket Engine เมื่อไหร่แล้วเราก็ให้กดปุ่มตรงนี้ อืม โอ้โห พระเจ้า ผมได้ยินเสียง Engine แล้ว อยากรู้มันจะเร็วขึ้นมากแค่ไหนกันเชียว ทำไมมันไม่ได้เร็วขึ้นเลยวะหรือว่าทิศทาง rocket กับทิศทางการขับรถของกูมันสวนกัน
หืม
กูว่าใช่คุณผู้ชมกูเห็นไฟนะครับ ผิดทางแล้วเพื่อนมันผิดทางแล้วกดปิดก่อนนี่ผมว่าแบบนี้น่าจะถูกทางเฮ้ยทำไมมันเหลือแค่ สิบเจ็ดจุดเก้า ลิตรโอเคไม่ต้องสนใจ engine นี้นะครับเราเข้าสู่ภารกิจเคลียร์ ghost town ของเราก่อนระหว่างทางที่คุณนั้นกำลังหาโบสถ์อยู่เนี่ยผมแนะนำให้คุณเอ่อหาอาวุธติดไม้ติดมือไปหน่อยก็ได้ เพราะว่าคุณจำเป็นที่จะต้องไป fight กับ vampire เว้ยอาจจะเป็นพวกปืนพวกลูกซองพวกอะไรก็แล้วแต่ที่คุณคิดว่าคุณสามารถใช้ในการป้องกันตัวได้และใช้ในการฆ่า vampire ได้ซึ่งที่ตรงนี้ไม่มีนะครับเราต้องไปหาที่ใหม่ มีอาวุธให้พี่ยืมไหม เจ้าพวกหนุ่มๆไม่มีเลยเหรอ ทำไมใจร้ายกันจังเลยมาปุ๊บตะโกนอัดหน้ากูก่อนเลย จริงๆในกระเป๋าผมมันมี minigun นะครับแต่ ด้วย concept คือผมไม่สามารถใช้อาวุธที่มันเติมได้ไง มันเลยลำบากสำหรับผมมาก เอ้ย what the hell โอเคผมเจอปืนพกหนึ่งกระบอกผมคิดว่าแค่นี้น่าจะ good enough ละนะครับพอละ ปืนพกกระบอกเดียวน่าจะเอาพวก vampire ลงอยู่ เฮ้ยบางทีมันก็เกินไปกูจะสิบกิโลแล้วกูยังไม่เจอโบสถ์เลยเนี่ย โบสถ์อยู่ไหน ผมไม่เคยออกตามหาโบสถ์ นานขนาดนี้ในแวะดูหน่อยอัตราการกินน้ำมันถือว่าใช้ได้นะครับไม่ได้กินดุแล้วอะ โอเคผมว่าเราน่าจะไปได้ยาวๆ แต่ขอลองเปิดดูตรงนี้ดูหน่อยเผื่ออาจจะเจออาวุธ มึงหลอกกู
Five minutes later.
โอเคคุณผู้ชมผมมาอยู่ตรงกิโลที่ยี่สิบแล้วนะครับไม่ต้องถามนะครับว่ากูนั้นเจอโบสถ์หรือยังนี่มันเป็นอะไรที่อุบาทมากอย่าบอกว่ากูจะต้องเริ่มเล่นใหม่เพราะกูไม่เจอโบสถ์เนี่ยนะ <gasps> เนี่ยเนี่ยปากกาเหรอ Oh my god นี่เป็นความรู้สึกของผมนะครับเวลาตอนที่ผมนั้นไม่เจอโบสถ์คุณผู้ชม อืม อืมว้าย ภาพศิลปะของฉันนี่ไงปืนเชือกที่หลายคนเขาลือกัน เราจะต้องใช้ทริคเล็กน้อยคุณผู้ชมโดยการใช้กระเป๋านะครับเราจะต้องเปิดกระเป๋า แล้วก็หาที่วาง เพื่อที่เรานั้นจะได้เก็บปืนเชือกเอาไว้ใส่ในกระเป๋ารู้สึกว่านั่นน่าจะเป็นเพียงแค่ทางเดียวนะครับที่เรานั้นจะได้ปืนเชือกเฮ้ยเฮ้ยนี่ไง มันจะมีแบบนิดนึงนิดนึงจริงๆทำแบบนี้เสร็จปุ๊บ ก็หยิบออกมา แล้วก็ cannot this item cannot be stored what the hell คือเขาอาจจะ store ได้แต่ว่าผมจะต้องเอาเอ่อ ที เอ็น ที ออกไปก่อนหรือเปล่า อาจจะเป็นแบบนี้แล้วก็กด F เย้ ปืนเชือกกูมาแล้วหนุ่มหน่อยคุณผู้ชมครับผมเซ็งกับเกมนี้มากผมเจอเอเลี่ยนนะครับแต่ผมไม่เจอโบสถ์ ไหนมึงจะดูดกูขึ้นมาข้างบนไหมเอเลี่ยนดูดกูไหม มีอีเวนต์พิเศษไหม มีไหม ผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าเขาจะทำอะไรเรา พากูขึ้นไปข้างบนหน่อย หายไปแล้ว เขาทิ้งผมไว้บนโลกอันโหดร้ายนะครับ ฮ่าฮ่า guys man I'm dead พระเจ้า กูมาถึงกิโลเมตรที่ยี่สิบห้าแล้วกูไม่เจอโบสถ์นี่มันหมายความว่ายังไงกัน มันหมายความว่าผมจะต้องเริ่มเล่นใหม่อย่างนั้นเหรอ แก ฉันจะ พุ่งชน มันไงล่ะหนุ่มหน่อย แกรออยู่ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวฉันจะไปจัดการกับแกเอง แบบลูกผู้ชาย โอเค โอเค กูยอมแพ้อย่างนี้ ไมเคิลได้โปรดช่วยกูด้วย โอ้ คุณผู้ชม รู้ไหมว่าผมจะต้องหาประมาณสามรอบ ผมนะครับ วนไปกับกิโลเมตรที่ห้าประมาณ สองถึงสาม รอบ กว่าผมจะเจอโบสถ์ คุณคิดเอาแล้วกัน มันเป็นอะไรที่อุบาทที่สุด ตั้งแต่กูนั้นเคยเจอ เพียงเพราะฉันต้องการ dagger นึกออกไหม ผมแค่ต้องการ dagger คุณผู้ชม dagger มันหาได้จาก vampire นะครับ มาเร็ว vampire spawn เร็ว โอ้ย สะดุ้งหมด โอ้โห แป๊บนึงใจเย็น หายไปไหนละ นี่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 อยู่ตรงนี้ โอ้ no ผมต้องฆ่า vampire ให้ได้คุณผู้ชมครับ เอ๊ะ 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 ได้ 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 ตายเหอะ กูไหว้มึงละ ตาย เยี่ยม
หืม
อ้าวโอ้ แม่งเอ้ย กูนึกว่ามึงจะไม่ drop dagger ให้กูซะแล้ว นี่ไง ได้แล้ว คุณผู้ชมครับ คุณสมบัติของ dagger อันนี้มันเป็น dagger ดูดวิญญาณด้วยคือคุณเห็นไหม มันมี particle effect ด้วย ถ้าเกิดคุณเนี่ยครับฆ่าคนบ้านะ ด้วย dagger อันนี้ เหมือน dagger อันนี้จะทำการดูดพลังวิญญาณนะครับ แล้วทำให้วิญญาณนั้นสิงสถิตอยู่ในมีดอันนี้ แล้วมันจะ damage แบบแรงโคตรๆ ถ้าเกิดเราฆ่าครับผม monster ไปได้ถึงแบบระดับหนึ่งเนี่ย มันจะแรงขนาดที่ว่ามัน one shot ได้ทุกตัว และนี่แหละคุณผู้ชม เรานะครับจะฟาร์ม dagger อันนี้ให้มันแบบโคตรแรง แล้วพอมันแรงมากๆแล้วเนี่ย เราจะเอาไปลุยกิโลเมตรที่ยี่สิบห้ากัน อาจจะใช้ยากนิดนึงนะครับ เอ๊ะ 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 ไม่นิดนึงแล้วแม่งใช้โคตรยากเลยคุณผู้ชม ดูกูจะตายห่าก่อนแล้วเนี่ย เอ๊ะ ตาย เรียบร้อย นี่ไงพลังกลมๆ นี่ ดูดพลังวิญญาณ เออ เอ้ย มึงรีบผสม โอเค เราต้องรอให้ไอ้แดงๆนั่นมันผสมเข้ากับเอ่อ dagger ของเราก่อนนะครับ เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้ damage โคตรเยอะ นี่ฆ่าแค่ตัวเดียวเองนะ เรียบร้อย เอาพลังแดงๆของแกมา แม่รุนแรงรุนแรงจริงๆ อย่าเก็บมันเข้ากระเป๋านะครับ ถ้าเกิดคุณเก็บมันเข้ากระเป๋าแล้วเราก็มันจะรีใหม่ แล้วมันจะเป็นอะไรที่ไม่ epic ผมมองว่าถ้าเกิดผมเอาไปลุยแบบ กิโลเมตรที่ยี่สิบห้าเสร็จแล้วผมค่อยเอาเก็บเข้าในกระเป๋านะครับ เพื่อที่จะได้เอามันออกมาใช้อีกในรอบหน้าหวัดดีพ่อหนุ่มน้อยอืม Don't mind if I do ถ้าฉันนั้นจะขอปาดคอนายใกล้ๆ อืมแทงลูกคอโอ้ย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  แทงคอแทงคอโอ้โหโคตรแรง เอาวะเก็บสะสมความแรงนี่เฮ้ยมึงรีบผสมดิวะผสมวิญญาณน่ะ ได้เวลาประสานวิญญาณ ซ่อปาดคอปาดคอหอยปาดคอหอยเป็นไงล่ะ เงี้ยล่ะ สองที่ตาย จริงๆไปกิโลเมตรที่ยี่สิบห้าเลยก็ได้นะจริงๆ ถ้ามันจะแรงขนาดนี้เนี่ย น่าจะใกล้ one shot แล้วคุณผู้ชม อืม one shot แล้วโอเค ผมว่าประมาณนี้นะครับประมาณนี้โหดแล้ว ฟอนระบำดาบ เออประมาณนี้เราจะค่อยๆล่อเข้ามาทีละเซตนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันมาแบบรัวๆเนี่ยผมคิดว่าเราไม่น่าไหว นะครับเราต้องล่อเข้ามาทีละเซตโอเคโอเคเซตนี้คุณผู้ชมว่าไหวไหม ฮึบเสีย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 บเฮ้ยได้ผล ได้ผลคุณผู้ชม เอาว่ะ เคลียร์ Ghost Town แบบ easy ไม่ต้องใช้ minigun ไม่ต้องใช้ เอ เค ผมว่าได้คุณผู้ชมค่อยๆทำแบบเนี้ยผมว่าได้ผมว่าง่ายเลย เฮ้ยแม่งมันมาสองชุดจิบหายแล้ว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง พยายามนะครับอย่าให้มันตบเรา พยายามฆ่ามันก่อน โอเคเอ้ยอย่า ยังดีไงอาวุธเรามันเป็นแบบระยะใกล้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแรงมากๆ เฮ้ยแล้วเจ้าหมอนั่นทำไมมันหนีห่างวะ ดูดิ เจ้าหมอนั่นมันหนีห่างกูอะ ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า what a loser ฮ่าฮ่า ฮ่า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  โอ้โหทีนี้ง่ายเลยคุณผู้ชมเฮ้ยมึงอย่าหนีห่างได้ไหม โอ้ my god ผมว่าเราแย่ละ มันชมรมคนหนีห่างมันคืออะไรอะโอ้ กูอาจจะไม่รอดคุณผู้ชม กูเจอชมรมคนหนีห่าง ได้ได้ได้ไหวอยู่ไหวอยู่อ้าคือไอ้มีดนี่มัน one shot ไงถ้าเกิดมันไม่ one shot ผมว่า มันจะยากกว่านี้นะครับ ยังดี แม่มันไงล่ะพวกมึงชมรมคนหนีห่างไอ้เวร หมดก๊อกยังพวกหนุ่มหน่อยเข้ามา อืมตัดคอตัดคอหอยตัดคอหอยตัดคอหอย ทำการหมุนแบบสามร้อยหกสิบอ้าวอ้าวจะตายไม่น่าเล่นเลยกู พยายามกดชิปครับผมแล้วก็กดถอยหลังเข้าไว้นะครับพยายามเหลือ stamina เอาไว้ด้วย อ่าประมาณนี้เหลือตัวสุดท้ายแล้ว มาเร็ว Come on man สองตัวเองเหรอ จิ้มลูกคอจิ้มลูกคอจิ้มลูกคอ เรียบร้อย ผมว่าเราน่าจะผ่านแล้วนะครับ เหลือแค่ว่าเรานั้นจะต้องขับรถเข้าไปใช่ป่ะ เอ้าไม่ต้อง หรือว่าต้อง จริงๆกูเคลียร์แล้วเนี่ยกูเคลียร์ ghost town แล้ว คุณผู้ชมท้องฟ้าหายไปแล้วอะมันไม่ฝนตกแล้ว ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ทำไมกูถึงเพิ่งรู้ trick นี้วะ <laughs> มันเป็น trick ที่แบบโคตรดีคุณผู้ชม ดีมากๆนะครับนี่ไงนี่ ซี โฟร์ ลองแปะไว้ตรงนี้ดูแล้วผมก็ลองเอ่อ กดระเบิด โอ้โหโคตรกากเอาล่ะสุดท้ายนี้ผมจะทำการเอาเก็บไว้ตรงนี้ นะครับถ้าเราเก็บไว้ตรงนี้แล้วเราอาจจำเป็นที่จะต้องอ่า ไปฟาร์มใหม่แต่ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรไปฟาร์มใหม่แป๊บเดียวเองและนี่ก็เป็นวิธีการนะครับเคลียร์ Ghost Town กิโลเมตรที่ ยี่สิบห้า แบบง่ายๆไม่ต้องเติมใช้ของในเกมนั่นแหละสิ่งหนึ่งที่ผมแปลกใจนะครับคือ badge มันยังมีคนได้น้อยอยู่อาจจะเป็นเพราะว่าการเดินทางมาถึงกิโลเมตรที่ ยี่สิบห้า มันยากก็ได้แต่ผมเชียร์ให้ทุกคนได้ badge อันนี้นะแม่งโคตรเท่คุณครับผมจะเป็นหนึ่งใน แปดพัน นะเว้ยหนึ่งใน แปดพัน เก้าพัน ที่ได้ badge เนี่ยได้โคตรน้อย